สางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ น้องโกลเด้นเต็มโต๊ะเลยนะ อันนี้เป็นโต๊ะตัดขนขนาดไซส์พิเศษเลยนะครับ ของเรามีไฮดรอลิกช่วยยกด้วย เป็นไซส์ที่ใช้กับ สุนัขตัวใหญ่โดยเฉพาะเลยนะครับ คุณแม่ประมาณได้ไหมว่า น้องอั่งเปาน้ำหนักประมาณเท่าไหร่60ใช่ไหม60กิโลนะครับ โต๊ะนี้ขนาดเท่าไหร่นะ2 เมตรได้ปะ เมตรกว่าเนาะ นะครับ ใช่เมตร20เต็มที่เลยนะ เต็มโต๊ะเลย อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดในสุนัขและแมว รับทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วัน รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ
อาบน้องหมามาอาบน้ำสางขนตัดขนนะคะ น้องเป็นสากกระตังเยอะมากเลยนะคะ ทั้งตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
น้องตัวใหญ่มากนะน้องเป็นโกลเด้นพี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรให้น้องทั้งตัวนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่อยากได้ทรงขนสั้นนะ ก็เลยอาบน้ำแล้วก็สางขนแต่งขนด้วยกรรไกรให้นะครับหันมาทางนี้หน่อยลูกปึ๊บ ให้เทียบอยู่กับขนาดตัวพี่ช่างนะ <laughs> น้องตัวใหญ่มาก อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วัน ที่เบอร์ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ อาบน้ำกันเรา
อันนี้พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้น้องนะคะ พี่ช่างไม่สามารถยกขึ้นไปบนอ่างได้นะคะ เดี๋ยวพี่ช่างเอว
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่พี่ช่างก็ขัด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 ถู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 น้องยืนสบายใจเฉิบเลยนะ สบายเลยสิท่า นี่นะคะ ช่างก็กำลังขัดขัดนะคะ นี่ น้องก็ยืนชิวๆไปอย่างนี้เลยนะคะ มีคนขัดตัวให้นะคะ
อาบน้ำตัดขนร้านไหนคะ
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเป่าขนและตอนเสร็จแล้วกันเลย พี่ช่างกำลังเป่าขนให้น้องหมานะ อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
พี่ช่างสางขนน้องโกลเด้นตัวนี้นะครับ สางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว ตอนแรกเราขึ้นทรงไว้ก่อนนะครับ ตัดด้วยกรรไกรขึ้นทรงพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็เป่าแห้ง เสร็จแล้วก็มาแต่งละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วันที่ 0866404443 ครับรายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ ยิ้มหน่อย